Performance ตอนนี้แบบเป็นยังไงบ้าง
มองตรงค่ะลูก
สำหรับแอนนาแอนโทเนียเลยคำว่าตัวแทนประเทศไทยไปแล้วก็คือพร้อมที่จะย่อรับมงอย่างเดียว ทุกคนน่าจะเห็นเหมือนแอนนาแอนนาเห็นแอนโทเนียมาตั้งแต่วันแรกก็คือวัน First Gate ใช่ไหมคะ จนถึงวันนี้อีกไม่กี่วันจะ final MU ใหญ่แล้วก็เชื่อว่าแอนทำได้อยู่แล้วค่ะ
อะไรที่มันรู้สึกว่าแอนสามารถมีสิทธิ์ยืนสองคน
แอนนาว่าทุกกิจกรรมแล้วกันคืออย่างตัวแอนนาเองอะค่ะตอนที่ไปประกวดเนี่ยมันมีผู้หญิงหลายคนมากประมาณ80คนแล้วเขาก็กิจกรรมแต่ละกิจกรรมไม่สามารถที่จะให้ผู้หญิงทั้งหมดอะเข้าร่วมได้เพราะฉะนั้นเขาอาจจะ choose เป็นคนบางคนแล้วก็เห็นแอนโทเนียทำกิจกรรมแบบมีโอกาสได้เข้าร่วมกับสปอนของกองอะค่ะแทบจะทุกสปอนเลยก็เชื่อว่าอาจจะเตะตากรรมการหรือว่าแบบใครหลายๆคนในกองก็มีสิทธิ์สูงมากนะคะใช่
อ่ะ เพราะหลายคนมองว่าชุดที่แอนโทเนียเอาไปบางชุดก็จะฆ่าอาจจะฆ่าน้องแต่น้องก็ฆ่าชุดเรารู้สึกยังไงกับตรงนี้
ก็ดีค่ะเราเป็นนางงามเราต้องใส่ได้ทุกชุดหรือเปล่าหนูหรือเปล่า <laughs> ใส่ได้ใส่ได้ก็มันอยู่ที่ความมั่นใจมากกว่ามันไม่ใช่ว่าชุดนั้นสวยหรือไม่สวยแอนนาว่าดีไซเนอร์ทุกคนก็ตั้งใจที่ออกแบบชุดออกมาได้ดีแหละมันอยู่ที่ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าแต่ว่าแอนโทเนียก็สามารถเอาอยู่ได้ทุกชุดเก่งมากค่ะ
จริงๆเรามีแนะนำอะไรน้องไปก่อนหน้านี้ไหม
ส่วนใหญ่ให้กำลังใจมากกว่า คือพี่แอนเนี่ย มีประสบการณ์มากกว่าแอนนาด้วยซ้ำเพราะว่าเคยประกวดมิสซูเปอร์มาก่อนใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่จะให้กำลังใจมากกว่าก็คือแบบปล่อยจอยเลย แล้วก็คิดว่านั่นเป็นหนึ่งในสาเหตุที่แอนนาแบบไม่ได้ห่วงว่าเอ๊ะจะไกลมงหรือเปล่า ก็ยิ่งมั่นใจไปอีกแบบอีก step หนึ่งว่าใกล้ใกล้มากๆค่ะ
เรามีความกังวลอะไรแทนเขาไหม
ไม่มีเลยค่ะ มั่นใจ
เราเห็นคลิปที่แบบเดินออกไปแล้วคนรอกรีดนี่ปรบมือนี่คือ
เหมือนคนมงใหญ่แล้วใช่ค่ะก็เลยรออยู่ที่ไทยรอขึ้นรถแห่แบบ
เออ
แห่ข้างๆแล้วเชียร์
ก็คือเราก็ขัดมงกุฎเตรียมชุดรอแล้ว
ใช่ค่ะขัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
เออจริงๆเราคิดว่าพอเขาไปประกวดเงี้ยเราหวนถึงวันเก่าๆปีที่แล้วมา
นึกถึงมันเร็วมากเลยนะคะคือแอนนาเพิ่งไปประกวดเมื่อมกราคมต้นปีนี้เองค่ะก็ยังจำทุกๆ moment ที่ตัวเองเข้าร่วมได้อยู่ก็ยังสนุกในทุกๆกิจกรรมก็เชื่อว่าแอนโทเนียก็สนุกเหมือนที่แอนนารู้สึกค่ะ
อืม
เขาแนะนำตัวแบบแอนโทเนียได้หรือยังคะ
ค่ะ <laughs> อุ้ยมันยากอยู่นะภาษาสเปนค่ะก็อุ้ยเขาก็สร้างตำนานหลายตำนานนะค่ะก็เป็นกำลังใจให้แอนโทเนียเสมอค่ะ
แล้วอย่างในส่วนของเราเราวางแผนยังไงบ้างหลังจากที่แบบว่ามีคนมาเป็นบัตรหน้าที่แทนเราเราจะต้องเตรียมยังไง
แอนนาสำหรับแอนนาแอนนามีเส้นทางอีกหลากหลายเส้นทางที่อยากลองค่ะในชีวิตนี้รู้สึกโอ้โหโชคดีมากเลยกับการได้มงกุฎนี้มาค่ะแล้วก็อยากจะทำงานทั้งให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้นรวมถึงได้ช่วยเหลือหลายๆคนด้วยอย่างงานวันนี้เหมือนกันที่ได้ร่วมบริจาคให้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะก็ถือว่าเป็นบุญกุศลที่แบบเราอยากทำชีวิตหนึ่งได้ทำก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมกับกิจกรรมนี้ค่ะ
หลายคนมองว่าครบ1 ปีเราสวยยิ่งขึ้นกว่าเดิมรู้สึกยังไง
เราก็ต้องสวยขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะเรารู้จัก คนหลายคนรู้จักหมอเอาไม่ใช่ <laughs> รู้จักช่างแต่งหน้าหลายช่างแต่งหน้าแล้วก็ต้องลองแต่งหน้าบ้างก็อาจจะเปลี่ยนสไตล์ที่ทุกคนแบบอาจจะชอบมากขึ้น
อันนี้คือพอใกล้จะครบสัญญาเราแล้วใช่ไหม
ก็ไล่ไหมเหลืออีกปีกว่าๆค่ะก็ระยะเวลาเร็วเหมือนกันไม่ถึง2 ปีใช่นะตอนนี้ใช่
เพราะปกติมันเซ็น3 ปีใช่ไหม
ใช่ค่ะนับปีแอนนานะคะแต่ปีอื่นๆไม่มั่นใจ
เราวางแผนหลังจากแบบถ้าหมดสัญญาไปเราจะ
วางหลังหมดสัญญาใช่ไหมคะก็ยังทำงานอยู่ในวงการบันเทิงต่อค่ะแล้วก็อยากที่จะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอาจจะต่อปริญญาโทหรือว่าอาจจะไปสายอื่นเช่นธุรกิจเป็นต้นอย่างที่บอกชีวิตหนึ่งเกิดมาครั้งหนึ่งอยากใช้ให้คุ้มมากค่ะก็อาจจะไม่ได้หยุดแค่ในวงการบันเทิงแน่นอนค่ะ
เพราะหลายคนอยากบอกว่าถ้าเป็นนางงามก็ต้องเป็นดาราต่อไปทำไมเราถึงไม่โฟกัสเรื่องธุรกิจไปโฟกัสเรื่อง
เรียน
มากกว่า
มันแล้วแต่ความฝันแล้วกันที่จริงแอนนาไม่ได้โฟกัสว่า fix ว่าแบบจะต้องเรียนหรือว่าธุรกิจเท่านั้นอย่างที่บอกอะไรเข้ามาโอกาสไหนเข้ามาก็ทำให้เต็มที่หมดแล้วค่ะ
เหมือนตอนมงแหละคนบอกว่าเรามีกระแสมากแต่แบบพอเริ่มมาเรื่อยๆก็เหมือนคนบอกว่ากระแสเราเริ่ม drop ลงนี่เรามองไง
มันเป็นปกติอยู่แล้วค่ะมันในปีของเราในช่วงที่เราแบบได้มงกุฎมาใช่ไหมคะมันเป็นแสงที่แบบเราจะต้องสว่างมากที่สุดอยู่แล้วหลังจากนั้นพอมีคนใหม่เข้ามาหรือมีกิจกรรมอื่นเข้ามาแน่นอนอยู่แล้วว่าแบบความเจิดจรัสมันอาจจะแบบไม่ได้เท่าตอนแรกละกันเพราะว่าคนที่ติดตามเขาอาจจะติดตามในเวทีนางงามแต่เราก็ไปทำงานส่วนอื่นที่ไม่ใช่เวทีนางงามเยอะแล้วค่ะคนก็อาจแบบไม่ค่อยได้เห็นบ้างในเวทีนางงามประมาณนั้น
อย่างนี้แอนนาต้องวาง position เราอยู่ตรงไหนหมายถึง
ก็อย่างที่บอกว่าทุกโอกาสที่แอนนาได้รับเข้ามาก็ทำเต็มที่ค่ะไม่ได้ทิ้งในวงการนางงามไปหรือว่าไม่ได้ทิ้งทุกๆโอกาสที่ได้รับเข้ามาทำให้เต็มที่ถ้าสมมติว่าแบบคนที่ติดตามแอนนาคนที่แบบคอยเฝ้าดูแอนนาอยู่ก็จะรู้ว่าจริงๆแอนนาไม่ได้หายไปไหนเลยก็ยังยืนอยู่เคียงข้างแฟนคลับตลอดไปค่ะ
แต่แอนนาก็คือชอบทำ CSR เนอะงาน CSR งานสังคมอะไรเงี้ย
<laughs> มันอาจจะเป็นเพราะ story เราด้วยเนอะที่แบบกว่าจะถึงตรงนี้มันเป็นแบบความพยายามความอดทนเป็นต้นประมาณนั้น CSR ก็เลยติดต่อเข้ามาเยอะค่ะก็ดีใจนะคะอย่างที่บอกเรามาถึงวงการนางงามแล้วเข้ามาประกวด Miss Universe Thailand โอเคมันก็ทำตามความฝันตัวเองแต่อีกอย่างหนึ่งก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นด้วยก็ถือว่ามันตอบโจทย์ทั้งแบบทำเพื่อตัวเองแล้วก็ทำเพื่อคนอื่นอย่างที่ตั้งใจเสมอมาค่ะ
แสดงว่าวันนี้ก็พิสูจน์แล้ว story ที่มันเกิดขึ้นมันคือเรื่องจริงแล้วเราคือตัวจริงเรื่องจิตอาสา
มันก็ <laughs> ก็เรื่องจริงแล้วใช่ไหมแต่อันนี้เป็นความคล้องจองมากค่ะก็ทำเต็มที่ค่ะอย่างที่บอกไม่ใช่แค่ CSR ทุกๆโอกาสทุกๆวงการหรือว่าทุกๆงานทำเต็มที่ค่ะ
พี่ขออนุญาตถามมันมีบางคอมเมนต์บอกว่าเรางานน้อยบ้างอะไรจริงคืออยากถามตัวนะว่าจริงๆแล้วคือมันจะมี
โอ
อะไรให้เรา
้ มันมีอะไรให้ทำเรื่อยๆค่ะแอนนาว่าการที่เราเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าอยู่ตรงนี้มันไม่ได้เป็นงานที่แบบทุกคนจะต้องเห็นว่าเข้าออกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์คือพอเป็นฟรีแลนซ์นะคะบางงานก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ก่อนคือสำหรับแอนนาแอนนาพอใจแล้วก็พึงพอใจแต่งานที่เข้ามาก็รับเรื่อยๆนะคะนะตอนนี้ไม่ได้คิดว่าแบบงานน้อยจังเลยค่ะสำหรับเราโอเคแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนที่ห่วงใยค่ะแต่ว่าแอนนาโอเคค่ะทุกอย่าง
แต่จริงๆมีอะไรที่ยังมี
สบายมาก
secret แบบละครอะไรอย่างเงี้ยก็ยัง
คอยติดตามละกันใช่ค่ะคอยติดตาม
ก็มีแน่นอน
<laughs>
เรานอยไหมที่แบบคนมองว่าเรางานน้อยหรือ
ไม่หน่อยค่ะมันอยู่ที่ว่าเราเอาโฟกัสของเราไปตรงไหนมากกว่าถ้าเราโฟกัสที่ตัวเองทำงานทุกอย่างให้เต็มที่ 24 ชั่วโมงไม่มีใครรู้จักเราดีเท่าตัวเราเองหรอกใครจะรู้วันนี้แอนน ตื่นเช้ามากทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเอ๊ะวันนี้แค่แบบมางาน9โมงกับ10โมงหรือเปล่ามันไม่มีใครรู้ว่า limit เวลา24ชั่วโมงแอนนาทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นตัวเรารู้ตัวเราดีที่สุดค่ะ
มีเห็นยาวๆแน่
ค่ะ
มีผลงาน
มีวันนี้ยาวๆค่ะมีโอกาสมาถึงตรงนี้แล้วก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ